สวัสดีครับผมลูกชาวนาพะเลาะมือดีกินมาอัปเดตราคากล้วยนะครับเนาะ บ้านบ่อโคน ตำบล กุดสาบ่ฮะตำบลกุดสาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ งามครับมีตัวงามครับผมร้านนี้ก็งามครับแต่ซึ่งนี้ยังบ่เปิดราคาเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นว่าเอาไว้เบิ่งจักหน่อยตัวเพิ่นสิเปิดราคาอยู่นี่ครับผม นี่ครับคือแม่นี่ครับผม นี่ครับแม่นี่ครับผม โอ้หน้าเขาเปิดดีครับหน้าวันค่อยเถอะครับผม ค่อยเกียกตมนะครับฝนตก ขวากกับบุ้งครับขวากทั้งจืนครับ ฝนมัดไว้ครับผม ครับแข้งขาใหญ่ดีอยู่ครับ เปิดราคาตัวนี้แหละครับผม เปิดราคาอยู่40นะครับเนาะ40,000ครับผม เกษตรกรผู้ใดที่สนใจ ทุนๆหน่อยๆก็ไปกินยากินยุ่งน้ำบ้านเฮานะครับทำให้น้ำหน้าก็ นี่แหละครับผมเปิดราคาอยู่ที่40ครับ นี่ครับอ่องข้อมันงามครับหน้าเขาใหญ่ดีครับ หน้าเขาเปิดดีอยู่ครับผม นี่แหละครับผม ท้อง ทับเราได้เนาะ ครับผมมันทับแล้วครับแต่ว่า มันทับแล้ว ทับพ่อบ้านแล้วครับผม FC เกษตรกรผู้ใดที่สนใจก็ รีบทักมานะครับเด้อ40ครับ ราคาต่อรองเล็กหน่อยนะครับ ถ้าที่ผู้ใดเห็นเราอยากกลับไปเลี้ยงน้ำไห้น้ำหน้ากินยาน้ำบ้านเฮาก็ เอาไปเลี้ยงลองมั้งครับผม สนใจรีบทักเลยครับผมหน้ามันสวยดีครับ หน้าบ้านกล้วยเถอะครับ นี่ครับเขาบน เปิดราคาที่40ครับผมแข้งขาดีครับ โตนาดีเลยครับผม ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงก็สนใจก็ทักมานะครับเด้อ หลายตัวอยู่ครับแต่เพิ่นยังไม่เปิดราคาครับผม กล้วยเป็นหลายตัวอยู่ตอนนี้ซุ่มอยู่ไอ้ มันกำลังม่านเกียร์แล้วครับท้องมีท้องใหญ่แต่ตัวนี้เพิ่นก็ทับแล้วล่ะทับพ่อบ้านนั่น งามอยู่ครับ เข้าไปหางได้บ่ได้ไว้ไทยหางมันไทยทั้งก้น ไทยถ่ายเพิ่นครับ อ๋อหางคนเด็กดอกอยู่บ่ หางดอกบ่ บ่ดอกกันบ่ โอ้หางบ่ดอกครับผม นี่แหละครับ ครับ หางคดตัวหน่อยครับบ่นั่นนะครับไทย พ่อเอาครับพ่อเลี้ยงครับเพราะว่า ราคานี่ก็พ่อฟังครับผม ผู้ใดอยากหัดเลี้ยงควายใหม่ๆก็เอาไปเลี้ยงลองมั้งครับผม ราคาที่40ครับ นี่นะครับผม ต่อรองเล็กหน่อยนะครับเด้อ ฟังวันใจดีอยู่ครับ ครับผม ตัวนี้บ่แม่นนะครับตัวนี้มันบ่ได้เปิดผมไทยร่วมใหม่เบิ่งซื่อ ตัวนี้มันจงไว้อยู่ครับเนี่ย ฝากมันจืนครับเข้าไปไทยบ่ได้ไกลนี่ครับ คลิปนี้มันจบไปเพียงเท่านี้ครับละ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดทักทายให้แม่ด้วยนะครับ